โควิด-19 ทำให้หลายคนต้องปรับตัวเปลี่ยนอาชีพนะคะ รวมถึงเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อก่อนเขาเคยเป็นเจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือ แต่พอลูกค้าลดน้อยลงก็เลยเปลี่ยนตัวผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะคะ ติดตามกับนักข่าวพลเมืองสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ส่งผลกระทบต่อหลาย ๆ อาชีพ เช่นเดียวกับอรทัย หงอกไผ่ อดีตแม่ค้าขายโทรศัพท์ ชาวอำเภอพะยืน จังหวัดขอนแก่น ที่ตัดสินใจกลับบ้านเกิด และมาเป็นเกษตรกรเพาะพันธุ์วัว เพื่อเป็นอีกช่องทางในการหารายได้ครับ
จังหวะที่โดนโควิดรอบแรก ตอนที่โควิดมาใหม่ๆ ผลกระทบกับร้านนี่โดนเต็มๆเลย คือโดนปิดร้านไปเป็นเดือน มันทำให้สภาวะ การเงินของเราไม่ค่อยจะสู้ดี ก็เลยต้องเริ่มมองหาอาชีพใหม่
แม้การทำฟาร์มวัวจะเป็นอีกช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร แต่ราคาการซื้อขายก็ยังถูกกำหนดผ่านพ่อค้าคนกลางที่จะมารับซื้อวัวจากหน้าฟาร์ม แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีที่สะดวกสบายมากขึ้น ทำให้อรทัยสามารถวางแผนทำการตลาดและกำหนดราคาขายได้เอง
มีหลายระบบนะคะ ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะผ่านพ่อค้าคนกลางเนี่ยแหละ ที่เขาเรียกกันว่านายฮ้อย เขาก็จะมามองดูวัวเรา แล้วก็จะมาประเมินราคาให้เรา ก็อยู่ที่เราแหละว่าเราจะขายหรือไม่ขาย แต่ทุกวันนี้ด้วยเทคโนโลยีมี Facebook มีโซเชียล การตลาดมันก็เลยเริ่มเปลี่ยนไป ก็เราสามารถที่จะเป็นคนผู้ขายกับผู้ซื้อได้โดยตรง โดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง
การประกอบอาชีพเกษตรกรนั้น ถึงแม้จะมีรายได้น้อยกว่าการขายโทรศัพท์ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้จากการกลับบ้านครั้งนี้ ก็คือความสบายใจที่ได้กลับมาอยู่บ้านเกิดและได้ใกล้ชิดกับครอบครัวครับ
เกษตรกรยอมรับเลยว่า รายได้ไม่เท่ากับที่พี่ขายโทรศัพท์ แต่ถามว่าข้อดีคืออะไรคือความสบายใจ เพราะว่าพี่เพิ่งขายมานาน ก็เลยมันถึงจุดอิ่มตัว แต่พอกลับมาทำที่นี่ มันทำให้เราแบบ ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมๆเหมือนตอนเด็กๆ ความสุขมันก็จะอีกแบบนึง
การกลับบ้านในครั้งนี้ นอกจากทำให้เขาได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแล้ว ยังได้พัฒนาชุมชนด้วยการส่งต่อความรู้ด้านการเกษตรอีกด้วยครับ ปฏิมากร ศรีพุทธา นักข่าวพลเมืองสาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รายงาน